ได้เลยออนนี่ว่าไงว่าไงว่าไง อ่ะจูบไปหนึ่งทีเอ้ยเป็ดโอ้ my god เฮ้ยสวย เออพลังแห่งท่านเทพพลังแห่งท่านเทพพลังแห่งท่านเทพเอาไปเล่นข้างล่างดีกว่าไปเล่นข้างล่างดีกว่า โอ้สุดยอดเลยยอดเลย โอ้สุดยอดเลยโอ้โหเซตการ์ดท่านเทพนี่มันดีที่สุดในโลก มาต้องมาเล่นแถวนี้แล้วต้องเล่นแถวนี้แล้วเอ้ยโอ้หลบโอ้ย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  ไม่น่าฮาวคนเราก็ไม่น่าฮาวเยอะเลยนะ ได้เลยได้เลยเออมีเศษแก้วอ่ะเปล่ามีเศษแก้วเอ้ยมีว่ะ เอ้ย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 ได้เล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 ยกระโดดหลบแบบ pro player เอาสวยนี่ไงล่ะบอกอย่าดึงเสื้อนี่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 ดึงเสื้อ อ้าวเยี่ยมเลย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  เยี่ยมเลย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  ไหนใครรอดักอยู่จ้าง เออฉีดน้ำหอมกันละกันฉีดน้ำหอมกันแล้วไม่รีบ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 ครับใครหายตัวมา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 นี่ฮึกเหิมพลังแห่งฮึกเหิมพลังแห่งฮึกเหิมพลังฮึกเหิมฮึกฮึกเหิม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  โอ้ไม่นะฮึกเหิมพลังแห่งฮึกเหิมฮึกเหิมพลังแห่งฮึกเหิม โอเค เออเอามาเฮ้ยฮึกเหิมฮึกเหิมฮึกเหิม พลังแห่งฮึกเหิมพลังแห่งฮึกเหิม ไปไหนเล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เอาเรื่องเนี่ยเอาเรื่องเนี่ยเอาเรื่องเนี่ยโอ้แย่เลยแย่เลยแย่เลย โอ้แย่เลย อ๋อนี่ อ๋อนี่อ๋อนี่หลังแกเปรมเกินไป โอ้ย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 กูขอร้อง นี่มันอะไรกัน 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 เฮ้ยเออเยี่ยมเลยโอ้ยอาร์เป็นจีเนียสขนาดนี้เลยเหรอวะ ไปจวยจวยจวย
Bye, have a great time.
โอ้ย ตอนนี้ยา แม่งเกินไปวะเนี่ยขอให้ผมขอให้ผม ขอให้ผมหน่อยขอให้ผมหน่อยขอให้ผมหน่อย ไม่นะไม่นะไม่นะ เฮ้ยเดี๋ยวเซ็ตท่านเทพจะเสื่อมเสีย เฮ้ยโอ้
Bye, have a great time.
โอเค Oh my god. Oh my god. Oh my god.
โอเคเราเคลียร์แท็บก่อนเคลียร์แท็บก่อน เฮ้ยแมวมาหาเฟรมทุกคนแมวมาหาเฟรมชิบหายละเฟรมสวยละ
Bye, have a great time.
เฮ้ยแมวว้าไปแล้วแมวว้าไปแล้ว <laughs> สวยสวยสวย <laughs> very good very good oh my god oh my god คุณคิดอ๋อเสียดายจังไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Move out and grab the cheese.
เล่นยากแค่เล่นยากแหละเล่นยากมาก <laughs> แม้แต่พระเจ้าก็ไม่เว้นอย่างนั้นหรือแม้แต่พระเจ้าก็ไม่เว้นอย่างนั้นหรือโอเคโอเค โอเค ชุบโอ้เกือบแล้วโอ้เกือบแล้ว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  เฮ้ย หืม ฮึบสวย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 อาร์ตอาร์ตหนีเลยไปดันชีสอาร์ตไปดันชีสอาร์ตไปดันชีส โอ้ เออปักแม่งสองอันไปเลย โอ้แมวติดพอดีโอ้สวยสวยสายเลยทัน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 โอ้ย ไม่นะ ได้เลยได้เลย ได้เลยเฮ้ยแมวมาละเฮ้ยเฮ้ย เห็นทุกคนระวังทุกคนระวัง
Push through.
โอ้อาร์ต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  โอ้มึงอะไรเนี่ยอะไรอาร์ตยังไงอาร์ตยังไงเออเออจวยจวยจวยระเบิดควันระเบิดควันเราย่อเซปเตอร์ระเบิดควันเราย่อเซปเตอร์สวยสวยดัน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 เออจวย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  โอ้ทีมงานสุดยอด อืมอยากแฮะ ช่วยโอ้ย
Bye, have a great time.
เกือบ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  เกือบไปนะปิวเกือบไปนะปิวพอดีเป๊ะ กดเหมือนกดเหมือนกดเคาน์เตอร์เจอรี่อ่ะ
A wedge of cheese has been pushed through.
เออรอบนี้มันโดนโอ้ my god โอ้ my god ก็อีกวิหนึ่งก็มาแล้วอ่ะโอ้ยเสียดายว่ะโอ้ยปิวมันเอาเรื่องอ่ะรอบนี้มันเอาเรื่องว่ะนะโอเค
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a bucket.
เอ อเอ้ยเอ้ย เฮ้ยสวย
A mouse.
สวยสวยสวย สไลด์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 ไงสไลด์ไง ไม่นะโอ้ระยะตีระยะตีมันได้ระยะตีมันได้เร็วเร็วเร็วสแปมเร็วสแปมเร็วสแปมเร็ว แมวกำลังไปแมวกำลังไปแมวกำลังไป เอ้ยสวยโอ้ my god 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 โอ้ My god Oh my god ออนนี่ is the best Oh my god
Welcome to TomAndJerryChase.
ไปทางวุฒตอนนี้ได้ยาแปลงร่าง ไม่ได้ยาแปลงยาสุ่ม บับ
That is on site.
เออสุ่มได้ยาแปลงแหละ จะบอกว่าได้ก็คือได้ เออเอออ้าว my god god my god my god my god จอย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 อ่ะจอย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 เอาว้าวว้าวฮึบฮึบเออเออเออเปมน้องเปมน้องเปมน้องไม่เป็นไรอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างโอเค กินยาเกาะก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะโยสกอร์ถ้าเจ้าไม่หลบฐานผลไม้น่ะจ๋อยอากินก่อนหนึ่งทีเฮ้ยเอาว่ะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god โอ้อาร์ต the best อาร์ต the best E the best เอ the best E the best โอเคทีมกูสุดยอดโอ้ลูกกอล์ฟเยอะมาก ลูกกอล์ฟโคตรเยอะเลยเออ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 โอ้ยยศกรแม่งน่าสงสารจัดๆเลยอะโอเคจอยจอยโอ้ไปก่อนระวังยาก
Watch out for mouse traps.
กับดักหน้าประตูคุณคิดกับดักหน้าประตูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำได้ไงวะว้าวว้าวก็ตายสุดยอดเลยโอ้ my โอเคระเบิดควันระเบิดควันระเบิดควันเลยโอเคเดี๋ยวรอรอไปนึงเอาดัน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 โอเคสวยเอ้ยเชื่อพอดีเป๊ะเลยโอ้ timing มันสวยจัดเอ้ยชิบหายละงานหยาบงานหยาบเฮ้ยคุณคิดระวังฟองแตกโอ้ my god เออสวยเอ้ย
Oh no!
ยายยายชุลมุนเกินชุลมุนเกินชุลมุนเกินโอเคอ่านเลยเลยอ่านเลยเลยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ